ตอนนี้มาถึงวิดีโอตัวที่ สอง แล้วนะคะ ในการติวภาษาอังกฤษพร้อมเทคนิคหาที่ผิดในประโยค
Error recognition, number two.
วันนี้อยู่กับอาจารย์ยุดี
And Ajahn Robert Eastland.
ในการทำข้อสอบประเภทนี้จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ เขาก็จะทดสอบเราแค่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกคือเรื่องตำแหน่งของประธานกับ verb ไปด้วยกันหรือเปล่า การดูประเภทของคำอย่างเช่น adjective มาก่อนข้างหน้าคำนามไหมนะคะ preposition อย่างเช่นคำว่า in on at แบบนี้เราใช้กับเรื่องเวลาก็ได้ ใช้กับสถานที่ก็ได้ ต้องระวังให้ดีนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
Instructions. Choose the underlined word or words that are not correct.
ในประโยคจะมีอยู่ ห้า ที่ด้วยกัน เราจะต้องเลือกว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง อาจารย์ก็จะให้เทคนิคว่าเราจะต้องดูคำที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้ คือประโยคที่ถูกต้องแล้ว เราก็จะเอามาเปรียบเทียบในการหาว่าแล้วตำแหน่งไหนที่มันไม่ถูกต้อง
Number one. In the Olympics, athletes tend to run fastest than when they practice due to the enhanced competition.
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อที่ถูกก่อน เราจะข้ามข้อที่ไม่ถูกต้องไปก่อน แล้วก็กลับมาดูว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงไม่ถูกนะ ได้ทั้งการเฉลยข้อสอบ ได้ทั้งความรู้ไปในคราวเดียวกันเลยค่ะ ตัวเลือกในข้อ A เป็น preposition in เราใช้กับเวลา ใช้กับสถานที่ แล้วเราก็ใช้กับการแข่งขันได้เหมือนกัน The Olympics เป็นการแข่งขัน ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ ตัวเลือกในข้อ B ดูก่อนเลยหลักสังเกต tend เป็น verb run ก็เป็น verb การใช้ verb สองตัวมาอยู่ติดกันในประโยคใช้ไม่ได้ เราจะต้องเอา to มาคั่นค่ะ ข้อ C อาจารย์ข้ามไปก่อนนะคะ มาดูข้อ D เห็นคำว่า they เป็น pronoun เดาได้ไหมเอ่ยว่า they แทนตัวไหน they แทน athletes เห็นไหมคะ ตัว s มีหลายๆคน ดังนั้นถูกต้องแล้วในข้อนี้ ข้อสุดท้ายข้อ E do จะต้องมากับ preposition to มีความหมายเหมือนคำว่า because of ค่ะ ได้ตัวเลือกที่ไม่ถูกแล้วเนาะก็คือข้อ C บอกได้ไหมเอ่ยว่าทำไมถึงไม่ถูก ให้สังเกตคำว่า than เป็น comparative ดังนั้น est เป็นรูปฟอร์มของ superlative ใช้ไม่ได้ ดังนั้นจะเปลี่ยนให้ถูกต้องคือกลายเป็น faster than
Number one should be, in the Olympics, athletes tend to run faster than when they practice due to the enhanced competition. Number two, while working for a good boss, most staff members seem to enjoying themselves much more.
ข้อที่ สอง มาดูในตัวเลือก A เห็นคำว่า while สิ่งที่ตามมาจะต้องเป็นฟอร์มของ ing ในข้อนี้ working ก็เป็น ing ดังนั้นข้อนี้จึงถูกต้องค่ะ ข้อ B เป็น preposition test ดีๆนะคะ ตรงนี้อาจารย์มีเทคนิคให้ดูด้วย ปกติเราจะใช้คำว่า working with หรือว่า working for เอ๊ะเรามันต่างกันยังไง มาดูนะคะว่า boss เนี่ยมีตำแหน่งที่สูงกว่าเรา เราจะทำงานให้เขาเราก็ต้องใช้ preposition ว่า for ตรงนี้ถูกต้องแล้ว แล้วทำงานในกับเพื่อนระดับเดียวกัน เราจะใช้คำว่า working with นะคะ ผ่านไปค่ะ ข้อ C staff หมายถึงพนักงาน ในภาษาอังกฤษเรานับไม่ได้ ดังนั้นทำยังไงให้นับได้ แล้วก็ใส่คำว่า members ก็คือว่าพนักงานมีจำนวนกี่คนเห็นไหมคะ members เติม s ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องเช่นกัน ข้อ D อาจารย์ข้ามไปก่อน มาดูที่ข้อ E themselves ตัวเลือกในข้อ E เป็น reflexive pronoun บ่งบอกว่ามีหลายๆ คนเห็นไหมคะ selves มีหลายๆ คน ดังนั้นตรงนี้จึงไปแทนคำว่า members ถูกต้องแล้ว กลับมาดูในข้อ D ทำไมถึงผิดจำได้หรือเปล่าคะ ว่าอาจารย์เคยสอนว่าถ้าเห็นคำว่า to ส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ verb ที่ตามหลังมาจะต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นแก้ยังไงให้ถูกเอ่ย เราต้องตัด ing ทิ้งก็จะกลายเป็น to enjoy
Number two. While working for a good boss, most staff members seem to enjoy themselves much more. Number three. Roger and Janet have a party every Saturday's night because they want to make new friends.
ข้อนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปก่อนแล้วว่าเขาจะ test เราว่าเราใช้ verb ที่ไปด้วยกับประธานหรือเปล่า ประธานคือ Roger and Janet มีสองคน เราใช้ verb have ถูกต้องแล้ว ข้อ B อาจารย์ข้ามไปก่อนเหมือนเช่นเคยนะคะ มาดูในข้อ C เห็นคำว่า they เป็น pronoun แทนตัวไหนเอ่ย they ในตัวนี้คือแทนประธานข้างบนก็คือ Roger กับ Janet ใช่ไหมคะ ดังนั้นถูกต้องแล้ว ตัวเลือกข้อ D keyword ให้ดูตรงคำว่า to verb ที่ตามหลังมาส่วนใหญ่จะต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง make ก็เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ดังนั้นถูกต้องแล้ว ข้อ E new เป็น adjective ดังนั้นสิ่งที่ขาดหายไปก็คือคำนาม friends เติม s ถูกต้องแล้วนะคะในข้อนี้ เพราะว่าเราจะมี party เนี่ย เราก็ต้องมีเพื่อนหลาย ๆ คน กลับมาดูที่ข้อ B ทำไมถึงผิดเอ่ย Saturdays ดู keyword คือคำว่า every ถ้าเจอคำนี้คำนามที่ตามหลังมาจะต้องเป็น หนึ่ง เท่านั้น เห็นไหมคะว่า Saturdays มี s ด้วย แสดงว่ามีเป็น สอง แล้ว ดังนั้นทำยังไงให้ถูกเอ่ย ตัด s ทิ้งนะคะ ก็จะเหลือทั้งประโยคว่า
Number three. Roger and Janet have a party every Saturday night because they want to make new friends.
Number four. Students that are usually on time have a good chance of keeping their jobs in the future.
มาดูข้อ B ก่อนเลยว่า on time เป็น prepositional phrase ถูกต้องแล้วนะคะ on time อาจารย์ให้ความหมายคือการที่ตรงต่อเวลา มาดูในข้อ C ค่ะ เห็นคำว่า chance เป็นคำนาม ดังนั้นคำข้างหน้า chance จะต้องเป็น adjective ข้อนี้ก็ถูกต้องเช่นกัน ในข้อ E their เป็น possessive บ่งบอกว่าเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของหลายๆคนด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไง กลับไปดูที่ verb are เราใช้กับคนหลายๆคน ดังนั้นข้อนี้ their ถูกต้องแล้ว แล้วทีนี้มาดูข้อ A ทำไมมันถึงผิดล่ะ ในเมื่อ verb ที่ให้มาเป็น are แต่ว่าประธานข้างหน้าเป็นแค่ student ไม่มี s ดังนั้นเติม s ไปทำให้ประธานมีหลายๆคนถึงจะถูกค่ะ
Four. Students that are usually on time have a good chance of keeping their jobs in the future. Number five. Weather scientists have observed that large hurricanes cause more destruction when they reach the shore than at sea.
ผ่านมาสี่ข้อลองหา keyword ที่จะตอบได้ไหมคะ ข้อที่ห้าเราจะดูที่ verb ก่อน คือคำว่า have เราจะใช้กับประธานที่มีมากกว่าหนึ่งคน มี s ด้วยแสดงว่ามีหลายๆคน ข้อนี้ก็ถูกต้องแล้ว ดูต่อเลยนะคะว่า have สามารถเป็น keyword ไปหาคำตอบได้อีกด้วย have คำที่ตามหลังมาจะต้องเป็น verb ช่องที่สาม หรือว่าเป็นคำนาม ดังนั้นข้อนี้ observe เป็น verb ช่องที่หนึ่ง เติม ed ลงไปกลายเป็น verb ช่องที่สาม ถูกต้องเช่นกันค่ะ keyword ตัวต่อไปหาได้ไหมเอ่ย ก็คือตัวคำว่า cause ถ้าเจอคำว่า cause ปุ๊บ จะต้องตามด้วยคำนาม more เป็น adjective อยู่ข้างหน้าคำนามคือคำว่า destruction ต้องเช่นกัน มาดูในข้อ D they เป็น pronoun they แทนตัวไหนคะ ในที่นี้ แทนคำว่า hurricanes ถูกต้องแล้ว ตัวเลือกข้อสุดท้าย E ผิดแน่ๆ แต่ว่าผิดตรงไหนหาได้ไหมเอ่ย คำว่า that กลับมาดูที่ keyword คือคำว่า more more บ่งบอกถึงว่าเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า ขั้นกว่าเราใช้คำว่า more คู่กับคำว่า than นะคะ T H A N ไม่ใช่ T H A T
Five. Weather scientists have observed that large hurricanes cause more destruction when they reach the shore than at sea.
จบไปแล้ว ห้า ข้อได้กี่ข้ออย่าลืมเช็คคะแนนของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกเราชอบแนวข้อสอบประเภทนี้ ก็บอกอาจารย์ให้รับทราบได้บ้าง เดี๋ยวชุดต่อๆไปก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
Thank you for watching. Please like and subscribe for future English tutorial videos. And don't forget to click notifications so you will be notified immediately when we make a new video.
อาจารย์ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตของช่อง Eastland English ค่ะ
Bye bye.
Bye!